ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วน ข่าวด่วนเสี่ยงฝนตกหนัก 7 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาทภัย กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันอาทิตย์ที่กับวันอังคารที่ 18 มิถุนายนในช่วงเย็นนะครับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ ภูเก็ต สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ